สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ หาทำอีกแล้ว <laughs> วันนี้ฝนกระจานะคะ ก็อยู่ที่ร้าน Kaffa Bean นะคะ ซึ่งเราสองคนเนี่ยจะมาเรียนทำ Latte Art เป็นบาริสต้ากันนะคะ ซึ่งจริงๆเขามีหลายคอร์สมาก แต่ว่าคอร์สที่เราเลือกลงก็คือ คือไม่ใช่อะไรนะเนี่ยมันมันเกี่ยวตุ้มหูอยู่
อ๋อ
นี่นะคะเป็นโต๊ะที่เราจะใช้เรียนกันในวันนี้ ก็มีจอโปรเจคเตอร์ Barista Training in Progress มีเป็นเวิร์กช็อปด้วยนะคะ เป็นสมุดสมุดใดๆ
Latte art
เออบอกโกกันสิว่านี่เรียนไปเพื่อเพื่ออะไรคะ
อ่าจะไปทำ Latte art อวดแฟน
<laughs> ชอบอะ
ตลกนะไม่ได้แบบประกอบอาชีพด้วยนะคือแบบว่าเป็นคนชอบกินมัทฉะชาเขียวแล้วแฟนจะชอบกินกาแฟก็จะแบบว่าเออเป็น
เออ
skill เขาเรียกเสน่ห์ปลายจวักทำอาหารไม่ได้ก็มาทำ Latte art โชว์น้ำฝนน้ำฝนน้ำฝนจะเรียน Latte art ไปเพื่ออะไรหรอ
อ่ะจริงๆแล้วเป็นคนชอบกาแฟ เป็นคนชอบแบบ
ขนาดไหนขนาดไหน
ก็ชอบมากอะมาทุกวันคือ
เราต้องกินกาแฟประเภทไหนปกติ
จะกินคาปูชิโน่อะไรอย่างเงี้ยที่มันจะต้องมีฟองอะไรอยู่แล้ว
อ่า
แล้วแล้วจริงๆถ้าคนที่เคยดูคลิปเราอะเราเคยบอกว่าเราอะอยากทำสตาร์บัค
มีความฟ้า เอ้ยเออ
เพราะเราเป็นคนที่แบบ อยากมีร้านกาแฟอยากทำอะไรเกี่ยวกับพวกนี้อยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอีกทักษะหนึ่งที่เรียนไว้ก็ไม่เสียหาย
เออ
เป็นอย่างที่จ๋าบอกเลยเป็นเสน่ห์ปลายจวักนะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าฝนไปทำสตาร์บัคเขาก็จะได้เรียนฟรีปะ
ใช่ คือแฟนเก่าอะเคยสมัครได้เป็นพนักงานสตาร์บัค
เออ เฮ้ยเราได้ทำปะ
ซึ่ง คือแชมป์อะมันไปทำอยู่แป๊บหนึ่งแล้วมันไม่ชอบ
เออ เอ้าทำไมอ่ะไม่ใช่แนวเขาเออ
หมายถึงว่าความชอบของแต่เออความชอบของแต่ละคนต่างกันคือแชมป์บอกแชมป์ไม่ชอบขนมหวานไม่ชอบอะไรเงี้ย แต่เรารู้สึกว่าแบบอยากเรียนอยากทำคือคือเห็นแล้วเอาจริงๆ
เอา
คือเป็นคนที่รู้สึกว่า Starbucks ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่ง
เออเออเออ
ที่เขามีมีเขาเรียกว่า pathway ที่
เออเออเออ
ที่ไกลมาก วันนี้ก็เลยได้มีโอกาสมาเรียน Latte Art นะคะ ก็ก็มาดูกันเราว่ามันยากในการที่จะแบบทำแต่ก็คงไม่ได้ยากเกินไป
มันต้องได้ค่ะเขาก็เขาก็ต้องเอาจนเราได้อะ
มันต้องได้ เออเราจะมาดูกันว่าเรียนไปแล้วจะไปทำให้ใครนะคะ
เอ้ยเออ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 มาดูกันว่าวันนี้จะเป็นไง
<laughs> มาดูกัน หน่อยกลิ่นเป็นไง How was the smell?
กินแบบเหม็นๆหน่อย
นอกจากคลาสเรียนแล้วนะคะ ยังมีขนมให้อีกรสมากแม่ <laughs> ผ่านมาแล้วครึ่งทางนะคะ เป็นการเรียนทฤษฎีเป็นไงบ้าง
มันน่าสนใจมากกว่าที่คิดเพราะว่าตอนแรกแบบคือคิดว่าแค่มาทำแบบ Latte art กุ้งกุ้งกิ้งกิ้ง get ป้าปรากฏว่าเราได้ความรู้แบบความรู้แบบคือถ้าตอนเนี้ยให้แบบไปเปิดคาเฟ่เลยก็รู้สึกว่าเออมั่นใจขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ อืมเหมือนกันเพราะว่าตอนแรกก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมาถึงปุ๊บเดี๋ยวเขาจับทำเลย
อื ม
เออแต่อันเนี้ยคือเหมือนเขาเล่าทั้งประวัติกาแฟ เล่าแบบขั้นตอนต่างๆ แล้วก็เบื้องต้นของการทำเอสเปรสโซ่เพราะว่าการทำไอตัว
อืม
Latte Art อะมันจะเป็นจะต้องใช้เอสเปรสโซ่เป็น base
เออ
เออเขาก็เลยสอนแบบนิดๆหน่อยๆเพราะจริงๆแล้วเขามีคอร์สแยกสอนสำหรับการทำเอสเปรสโซ่แต่อันเนี้ยเขาก็ไม่ได้เขาเรียกไม่ได้กักไม่ได้ห่วงวิชาที่จะนำพาเรามาถึงแบบจุดที่มันต้องเรียนอะ
ใช่ เออ ถ้าเขาไม่ปูพื้นฐานให้เราเลยอ่ะเราจะทำ Latte Art ไม่ได้เพราะว่ามันมันต้องรู้จักเอสเปรสโซ่ก่อนแล้วมันก็จะต้องรู้จักการทำนมที่มันมันแบบ
ใช่ อืม proper
เออ
เออ ก็เนี่ย ตอนนี้ก็คือเป็นช่วงพักนะคะ แล้วเดี๋ยวอีกสักพักเราจะไปทำในส่วนของปฏิบัติ
ยิ่งฟังเขาอะแต่ก็นึกถึงตัวเองเวลาแบบคือเป็น Air Economy เราขึ้นไปที่ Business Class เราไปลองทำเองอะทำฟองทำนู่นทำนี่อ๋อแล้วแบบนั่งฟังเขาก็อ๋ออ๋ออ๋อนั่นแหละว่าแบบอ๋อที่ทำผิดที่มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็เพราะอย่างนี้นี่เอง
อื ม อ๋อ ที่ฟองมันไม่ขึ้นก็เพราะอย่างนี้ ที่มันเป็นนมร้อนก็เพราะอย่างนี้
เออ เออ
หรือแบบฟองล้นขึ้นไปทำใน business class คือแบบว่าแบบชอบยกขึ้นยกลง ยกขึ้นยกลงให้แบบเฮ้ยฟองหนาๆชอบเออ
เออเออ แบบเซียนเซียน
แต่จริงๆแล้วคือมันมีเออมันมีเทคนิค
ไม่ใช่ มันมีเหตุผลว่าทำไมต้องเอาลงเอาขึ้นหรืออะไร
อืม เออนะเดี๋ยวรอติดตามดูการปฏิบัติ
เฮ้ย
ต่อไป
ตื่นเต้น <laughs>
So see the top? If you keep it here, you will hear the hissing sound. So you guide it with the nozzle
อ๋อ
and take it here, slight tilt, and then blast it. When you blast it, you start stretching the milk. You can hear it, the hissing sound? Yeah. Now it's body temperature, so I raise it a little bit and tilt it. You can see it turning. It's almost doubled in size. Now it's too hot to touch. Then I stop it. What you will have will be the wet tip, wet paint light, small bubbles. You don't see the big bubbles, properly steamed milk. Then you have to swirl it continuously. Otherwise, the milk will split. So the bottom would be milk, the top would be foam. And then tilt it just a little bit, and then from a bit of a distance, you start pouring. This would bring up the crema. If you go down and increase, that's when you start seeing the dot. And once you see the dots, you can either do that, you can play with it so that you can get whatever kind of art you want. Start from a fair distance, tilt of the cup, then you go down, and then you push a little bit. If you
So we go down and fast.
and you go down, then almost go ninety degrees on your pitcher. Okay, that's six, seven seconds. It started dropping. The flow is slow, the color is nice. All right, about twenty seconds, we stop. We got about twenty-nine grams, one to one point five, one to one point one five is, is good enough. Tilt it just a little bit and then check your pour. Then, so it goes up at the bottom and you're lifting the canvas all the way, right? Then you stop at the middle, then right in the middle, stop.
That's it. So it thumps it twice and then you clean that lip, the top. That's it. Okay. Yeah. So coming a pro now. There you go. So that will be zero. Then you will know how many waves. That's it.
เอาแล้วนะคะ เริ่มแล้วนะคะ เฮ้ย เพื่อนดูโปรอ่ะ <laughs>
You can do this and make it ninety degrees like this. And just make sure that you have three quarters. So you have covered completely. So you see the top of the uh, tip. Okay.
อ๋อ
Now you have to listen to it. That's it. It's body temperature. You have to monitor it what is this. And it's body temperature, you raise it up. Okay.
Here.
Then you do this.
<laughs>
It's okay. Okay. Now hot enough. That's good. That's good. So don't rush to take it out.
อ่าโอเค
Circle. Swirl it a little bit. Yeah, good.
เริ่มมีความแบบชำนาญมากขึ้น
Good. And now, normal pour, then I tell you to go down and increase speed. Speed, speed. Same spot, up, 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 up. Yeah, it was, it was almost a perfect.
น้ำฝนกำลังจะทำเอสเปรสโซ่นะคะ เดี๋ยวมันจะหยุดเองนะคะ อันนี้ อ่า แล้วน้ำฝนก็จะเคาะเคาะแล้วก็จะเอามาชิดตรงนี้
That's it.
Just turn.
Yeah, that's it. Hold the top so that it won't move.
ก็ไปเครื่อง
Hold it.
เครื่องกดนะคะ
Clean it. Yeah, that's it. Plug it and then you put it. There you go. one point five. So it means if it's twenty grams, we're looking for twenty to thirty grams.
ทำกาแฟเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะมาทำนมต่อนะคะ
นี่เป็นรอบสองของฝนแล้วก็
ลูกค้าออเดอร์อะไรเหรอคะ ต้องใส่เท่าไหน
เนี่ย ประมาณนี้ปะ Like this.
Yeah, we want to hear it. We want to hear it. You have to lower it a little bit. Body temperature, you tell me. Body temperature, you need to raise it a little bit and then it settles down.
Yes.
Good. Good. Excellent. So you need to, you need to make sure that we get the air in.
Is it okay?
Excellent. Excellent. Looks good to me. Yeah.
Slow.
Yeah. Not too slow. So this, you can go like this so that you can have better control. So you move faster. Okay, go down and fast, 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 fast. Don't stop, don't stop. Yeah.
โอ้
That's a dot for you. Well done. Well done.
Is it okay?
If, if, if of course it's okay, but if you didn't stop, it would have been even bigger.
เป็นไงบ้างคะ ผลงาน
Ah, finally นะคะ it's a heart shape maybe.
<laughs> Yeah, it's excellent. That's excellent.
It's flower เนอะ
It's like something.
It's even uh, uh, more than heart shape, right?
Oh, I'm so proud of myself ค่ะภูมิใจมากค่ะ
That's
<laughs>
well done. Very, very good. Fast learner.
And he is our instructor.
Fast learner, huh? It's good to work with you, huh?
<laughs>
So as as a teacher, how was your feeling of your student today?
There you go. Very good. Well done. Well done. I love fast learners, huh?
Oh.
ขอบคุณค่ะ
That's good. Yeah.
นี่นะคะ ในที่สุดก็ได้แล้ว ดีใจมากแม่มาชิมกัน
ชิมชิมกาแฟเขาเป็นไงบ้าง
อร่อย
อันนี้ใช้ของอันไหนใช้
ผงนมอันนี้ใช้อาราบิก้า It's smooth นะ
It's good, huh?
Yeah.
There you go. Uh, because the espresso, the way you did it was nice. The way you steamed it was nice. Or you want to taste hers?
I can taste, but she have to sleep. She has a flight tomorrow morning.
That's fine.
<laughs>
Yeah. Where, where are you heading? Where are you going?
It yeah, where am I going actually?
อร่อยมาก ดีใจจุงทำได้แล้ว คือทั้งหมดเนี้ยค่ะ ต้องขึ้นอยู่กับการฝึกฝน ถ้าเราฝึกฝนให้มากพอเนี่ย มันก็จะมันก็จะออกมาดีนะคะ ถ้าเราฝึกฝนมากพอ ซึ่งไม่แย่เลย รู้สึกว่าสนุกมากๆ และเดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าวันนี้เราได้เรียนรู้อะไรกันบ้างนะคะ
Oh,
Let's see, what is it?
that's your certificate for latte art workshop.
This is this one for her.
This is for you.
This is for her.
Oh, this is for you. Okay, excellent.
Ah, this one is a video one second. Latte Art Workshop นะคะ Thank you so much. Okay ค่ะ Andy, here's our trainer, instructor and everything. How's your feeling for your student today?
Well done. I am so proud of you guys, and you have done so well. One day for espresso, steaming, and latte art. That's a record for us. So you have done very well in two hours and a half and three hours.
Alright.
You have done so, so well. So well done. I love fast learners, and keep up the good job. You'll always be here. Enjoy your uh, life with coffee.
Okay.
Yeah?
Okay, so I just like a small interview for you. Do you have like any other course for the um, coffee?
Yes, uh, we do have roasting courses. We have uh, cupping, which is like wine tasting. See the difference between different origins. That's another thing that we can do. Hand brewing, which is uh, covers French press, AeroPress, V sixty, and anybody who brews at home, moka pots. It covers everything. Show you all the variables that we work with, uh, espresso and steaming, and the latte art, which you have done today.
That was nice. And just a bit more question.
Yes.
For how long for the coffee bean here, like open?
Five and a half years only.
Wow. And and for for you, like how long that you have the passion in the coffee?
Yeah. I've been raised in a coffee farming environment, so I've started drinking coffee when I was at the age of eight.
<laughs>
So
Eight.
Eight years old.
yes, uh, I don't even know if it's allowed, but yeah, that's when I started. All my life, coffee has been part of a big part of my life. So I've worked with coffee for almost a decade now, but as a business in Kaffa Beans, five and a half years.
And you know that the coffee bean, I and my family and everyone say that this is one of the best coffee.
Uh, that's very kind.
If we go to the other shop, we feel like, oh, it's not the taste of the coffee that we like. But when we came to the coffee bean, we love it, no?
Oh, that's nice. That's Uh, I'm glad to hear that. Glad to hear that. We try. Uh, we roast our own beans. We import the best quality specialty grade beans. We train our staff very well. We focus on the product. We focus on coffee, and that's all it boils down to. Yeah.
Nice to meet you นะคะ Thank you so much ขอบคุณค่ะ And all the details about the course I will put in the my channel.
Yeah. Thank you. Thank you. ขอบคุณครับขอบคุณครับ Thank you. Fantastic.
Alright.
Yeah, that's good.
My too,
Thank you so much
Thank you so much.
my too.
นะขอบคุ
Thank you.
ณค่ะ
Thank you. ขอบคุณครับ Yeah, welcome. Thank you.
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ฝนกับจ๋าก็เรียนเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาสรุปสั้นๆละกัน ถ้าถามความรู้สึกวันนี้นะ เอาสั้นๆเลยก็คือรู้สึกว่าเกินคาดที่ได้ได้มาเรียน คือคือเขาสอนทุกอย่างจริงๆ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราได้เรียนรู้เบื้องต้นว่าเฮ้ยการทำ Latte Art มันเป็นยังไง
เออ
แล้วก็รู้รู้ point ว่าอันไหนคือสิ่งที่เราต้องแก้ไขต้องพัฒนา
เออ
อันนี้คือสิ่งที่เราสามารถนำไปต่อยอดได้นะ และจ๋าล่ะ
คือเราอ่ะเป็นคนที่แบบไม่ใช่คอกาแฟเลยแต่ว่าคนรอบตัวเราอ่ะชอบกาแฟมาก
อืม
แล้วทุกครั้งที่เราลองทำอะไรบนเครื่องบินหรืออะไรก็ตามอ่ะมัน fail ตลอดแต่พอเรามาเรียนที่เนี่ยมันตอบโจทย์เราเลยว่าเอ้ยตรงไหนที่เราทำผิดตรงไหนที่เรายังไม่รู้หรืออะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าแบบแบบความฝันของสาวหลายคนเนอะวันหนึ่งก็อยากเปิดคาเฟ่หรืออะไรเงี้ยคือเราคิดเลยว่าแบบถ้าวันหนึ่งเราเปิดคาเฟ่อะจากเดิมที่มัน
อืม
blank อะ
มันที่มันไม่มีเอ่อ mindset ว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไง
เออมันจะอาจจะแค่แบบว่าไปเน้นบรรยากาศสวยๆนู่นนี่นั่น get ป้าแบบเออเมนูฟู่ฟ้าแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นว่าถ้าเกิดว่าแบบเราจะเปิดคาเฟ่ที่แบบเป็นกาแฟแบบกาแฟจริงๆอ่ะเราสามารถคุยกับคนได้จริงๆว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้นะเป็นมาอย่างนี้เรารู้จริงๆก็มั่นใจขึ้น
อื มอืม อ่า อืม เขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนมาเพิ่มเพิ่ม passion นี่ถือว่าตอบโจทย์นะเพราะว่าจ๋าบอกว่าช่วงนี้จ๋าอยากหาอะไรทำใหม่ๆแล้วมันก็มันก็ค่อนข้างที่จะ
เออ ใช่ ใช่
hit the goal ได้ลองทำอะไรใหม่ๆบอกเลยว่าคุ้มค่าเรียนประมาณ
ฮะ คุ้มอืม
สองพัน บาทนิด
จริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะที่เรารู้ราคาเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยแพงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเองแต่แบบพอเรามาเรียนแบบเฮ้ยทำไมมันถูกเขาคิดเราถูกมากเลยอ่ะ
ๆอืม รู้ป่าวว่าเราทำกาแฟกันไปกี่แก้ว
แบบหุยน้ำไม่ทั่วเลยอ่ะแล้วเขาทิ้งแล้วเขาทำทิ้งทุกแก้วนะแล้วแบบเราใช้นมเขาเป็นถังจนหมดไปเลยแล้วก็กาแฟเขาแบบกาแฟอย่างดีอ่ะเออแล้วแบบเหมือนทำแล้วทิ้งทำแล้วทิ้งอยู่อย่างนั้นอ่ะไม่รู้กี่แก้วเฮ้ยเขาให้เรากว่าเงินที่เราจ่ายมากเลยอ่ะเออ
คนละหก ใช่ อืม มันคุ้ม ใช่อันเนี้ยคือคือเหมือนเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ความรู้สึกของเขาอะคือเขาเขาบอกเราว่าเขาตัวเขาอะชอบกาแฟ คือเขามี passion ในการทำแล้วเขาก็เลยมี ร้านอะไรใด ๆ ซึ่งเปิดมาได้ประมาณ ห้า ปีกว่าๆห้าปีครึ่งแล้ว
เออแล้วเขาเพิ่งมาเฉลยตอนท้ายว่าเขาว่าเป็นนักบิน
เป็นกต
ใช่ปะเออ
เป็นคนขับนะ
เออคนขับใหญ่นะคะ
อืม ก็วันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ ทั้งคู่ได้ skill เพิ่มขึ้น
ดีใจมาก
ยังไงเดี๋ยวถ้ามันมี process อะไรที่มันต่อเนื่องหรือว่ามากกว่านี้ที่เราจะมาเรียนเพิ่มกับจ๋าเนี่ย
เออ
เดี๋ยวเราจะมาอัดคลิปให้ทุกคนดูอีก วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง day off ที่แต่มัน productive
<laughs>
นะ วันนี้คือ productive แล้วก็ถือว่า mission complete
มาก
นะ
มากมากฟิน
ฟิน <laughs> happy เนี่ยคือคือจ๋ายิ้มแบบยิ
<laughs> ยิ้ม้มากเลยเฮ้ย
ม happy เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวดูหน้าดูหน้าคือ happy มาก
<laughs> แบบยิ้มไม่หุบเลยเออ
เออโอเควันนี้ต้องไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ในช่องของฝนแล้วก็
ค่ะ
จ๋านะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ